สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่โอตานินะคะ 265 65 17 SA 1000 นะคะ นี่ ราคาพิเศษนะคะ ตัวนี้เป็นยางปี 24 นะคะ ลดราคาให้เหลือเส้นละ 3,000 บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีจ้า ร้านสัญญาการยางปากทางคลองเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามไปที่ 0993544468 นะคะ 0896050803 จ้า สำหรับยางใหม่นะคะ 265 65 17 นะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะเป็นยางปี 24 นะคะ ลดราคาเหลือเส้นละ 2,500 นะคะ แล้วก็จะมีบิสโตนะคะ นี่ตัวนี้ดูเลอร์ HT 684 นะคะ 2565 17 ปี 24 นะคะ ลดราคาเหลือเส้นละ 3,500 นะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เก๋งกระบะนะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะล้อใหม่ป้ายแดง offroad สายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย แลกเทิร์นได้ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามรูปภาพสอบถามราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ add ไลน์ ID 0993544468 นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ